เออสวัสดีค่ะทุกคน อันนี้พักเสร็จแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นของแฟนช่อ แพ็คเสร็จแล้ว แม็กยี่สิบสามโลเสร็จแล้วนะคะ ส่วนของช่อยังเหลืออีกสามโลค่ะ ก็รอขนมปังแฟนนะคะมา เออ นี่จ้า ที่นอนก็เสร็จแล้ว ที่นอนเสร็จแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนผ้าปูอะไรก็รอแค่เราอ่าจะกลับแล้วก็เอาเขาเรียกอะไรนะคะ ช่อซื้อตัวคลุมเตียงค่ะมาอีกทีนึง ก็คือคลุมเตียงไว้นะคะ ต้องเปลี่ยนทุกคนต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอน เพราะว่าเราไปเดือนนึงเราไม่เราไม่สามารถเอาที่นอนอันเก่าอะไว้ได้ เดี๋ยวมันขึ้นเห็ด <laughs> ไม่อยากกลับมาแล้วกิน ไม่อยากกลับมาแล้วมาเก็บเห็ดจากที่นอนกินค่ะ ทุกคนต้องเปลี่ยนนะคะ อันนี้คือเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะทุกคน
ให้ดูแดดข้างนอก
อันนี้แดดคือจึ้งนะคะ แดดคือดีนะคะ แดดดีวันนี้เราต้องเอาขวดไปหยอดนะคะ ทุกคน กระเป๋าเสร็จแล้ว นี่นะคะ ก็คือเคลียร์วันนี้เคลียร์ของค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะมีขวดนะคะ ปกติน้องจะกองอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าทุกๆครั้งที่เวลาชอบไปทำงานแล้วได้ขวดมา เราต้องมากองน้องไว้ตรงนี้ พอน้องได้เยอะๆเราก็ไปหยอดนะคะ ถ้าเกิดว่าเก็บไว้เดือนนึงอะเบียร์ไอกลิ่นเบียร์กลิ่นเหล้ากลิ่นอะไรอย่างเงี้ย น้องขึ้นเห็ดแน่นอนค่ะ ขึ้นเป็นเห็ดมาแน่นอนนะคะ เสื้อผ้า ปั่นวันนี้ปั่นอยู่สองรอบนะ เพราะว่าเราไม่มีเวลาปั่นนะคะทุกคน นี่ เยอะเลยวันนี้ทำเยอะเลย
เราออกมาแล้วนะคะทุกคน
จะไปหยอดขวด เอาขวดไปละลาย เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เอาไปหยอดเนี่ย หนึ่งเดือนที่กลับไปประเทศไทย น้องขึ้นราแน่นอนค่ะ ขึ้นมาเป็นเห็ดแน่นอน กลับมาได้กินได้เด็ดเห็ดทำ ต้มยำแน่นอน อุ้ย เดี๋ยวให้ดูนะคะ ฟังก่อน นี่ ก็จะได้แบบนี้มา อันนี้ย้อน อันนี้ซ้อนถุงนะคะ เพราะว่า ถุงมันรั่วค่ะทุกคน เสียงนก สดชื่นจังเลยค่ะทุกคน วันนี้วันจันทร์นะ ก็ไม่มีคนแล้วค่ะ ตอนนี้เวลานี้นะ เพราะว่าคนน่าจะทำงานแล้วค่ะ ตอนนี้สิบโมง ตอนออกจากบ้านนะ สิบโมงห้าสิบสาม ตอนนี้น่าจะสิบเอ็ดโมงแล้วค่ะ ช่อจะไปหยอดขวดก่อนเที่ยง เพราะว่าถ้าเที่ยงอ่ะ เขาจะ ออกมากินข้าวกัน แล้วก็จะมีคนแบบว่าไปซื้อข้าวกล่องข้างในห้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรีบออกมาก่อน แล้วก็มีอะไรที่จะต้องทำอีกเยอะนะคะในบ้าน ตื่นเต้นทุกคน <laughs> ตอนแรกว่าจะไม่ตื่นเต้นนะได้กลับบ้าน ไปไปมาคือตื่นเต้นอะเพราะว่าเราต้อง อ่านั่งเครื่องอีกกี่ชั่วโมงกว่าไปเจอหน้าแม่อีก นั่งรถจากสนามบินสุวรรณภูมิ นั่งรถตู้ไปที่ศรีสะเกษอีก นี่ช่อก็จะไปทางตรงทางนี้นะคะ ปกปกติแล้วจะไปทางนี้เนาะ เวลาขึ้นรถขึ้นอะไรเงี้ยจะไปทางนี้ค่ะ แต่ว่าเวลาทิ้งขยะหรือหยอดขวดเนี่ยช่อจะไปทางนี้ไปทางตรงเนี้ยค่ะ โอ้ไปหลุดมือ ไปไปหลุดมือ ล้ม ไม่หนาวมาก ไม่หนาวนะคะ คือเวลาเราเดินในที่ร่มอ่ะมันก็จะเย็นๆหน่อย แต่เวลาเราเดินที่ตรงมีแดดก็คืออุ่นนะคะ ทุกคน ถ้าไม่ได้ใส่ถุงมือมา ลากไปค่ะ ดีใจจะได้กลับไทยแล้ว ตอนแรกอ่ะ ไม่มีความรู้สึกว่าดีใจนะคะ เพราะว่าชอบมัวแต่คิดเรื่องเงินนะเนาะ แบบว่า แฟนบอกว่าเธอไม่ต้องกังวลหรอก เดี๋ยวฉันออกค่าใช้จ่าย ค่าเครื่องให้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนเงินเราก็กังวลอะ พอคุยไอพอคิดไปคิดมา เราแค่ได้กลับไปหาคนที่เรารักแค่นี้ก็คุ้มแล้วทุกคน เอาจริงนะคะ เราก็ได้กลับไปหาคนที่เรารัก แล้วกลับไปอยู่ในที่ที่เราแบบว่าอยู่แล้วอบอุ่นใจ แค่นี้ก็คือคุ้มสำหรับชอนะคะ ออกแดดแล้วอุ่นแล้ว <laughs> โอเคค่ะทุกคน ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายคนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสุดท้ายที่ช่ออยู่ที่ประเทศสวีเดนนะคะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นคลิปที่บ้านนะคะ คลิปอยู่กับครอบครัว คลิปอยู่ที่บ้านช่อ <laughs> ไปแล้วค่ะ